ผ่อนได้ฟรีดอกเบี้ยนาน ยี่สิบสี่ งวดหรือ สอง ปี ที่ดินเนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตารางวา วิวเขา สามร้อยหกสิบ องศา ใกล้แหล่งน้ำ ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้ว ออปชั่นดีๆ ราคาถูกๆ รีบๆมาจับมาจองกันค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่าเทิร์นราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะอูจะพามาชมที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญคือผ่อนได้นานตั้ง สอง ปีว้าว ออปชั่นดีขนาดนี้ก่อนปีใหม่นี้ต้องจัดสักแปลงแล้วค่ะทุกคน และที่สำคัญคือมีแค่แปลงเดียวเท่านั้นเองนะคะ ที่ดินที่โอจะพาทุกคนชมในวันนี้นะคะ เนื้อที่ไม่เยอะนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตารางวา กำลังสร้างบ้านสวนบ้านพักตากอากาศ พอดีพอดีเลย ถมดินเสร็จแล้วพร้อมสร้างบ้านได้เลย ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้ว มองเห็นวิวเขาเทือกเขาใหญ่ชัดๆอยู่ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ตามหลักฮวงจุ้ยเลยนะ เป็นที่ดินที่หน้าน้ำหลังเขา แต่ว่าเป็นน้ำของเพื่อนบ้านค่ะ น้ำของเพื่อนบ้านแต่เราได้ประโยชน์ไปด้วย ตามหลักฮวงจุ้ยหน้าน้ำหลังเขามีบ่อน้ำใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็ติดถนนสาธารณะมีความกว้างนะคะ ถนนถึง แปด เมตรขับรถสวนกันได้แบบสบายๆเลยนะคะ และที่ดินของเราลักษณะรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้างติดถนนประมาณ สิบเจ็ด เมตร ความลึกนะคะ ลึกเข้าไปประมาณ สี่สิบเอ็ด เมตรนะคะ รวมแล้วนะคะจะได้เนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตารางวาถมดินเต็มพื้นที่ไม่มีบ่อน้ำให้เกะกะลูกตาเลยใครที่ไม่ชอบบ่อน้ำในที่ตัวเองรีบมาดูมาจับมาจองได้เลยนะคะ ที่ดินตรงนี้มองเห็นวิวเขาเทือกเขาใหญ่นะคะ การเดินทางตรงนี้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์คเพียงแค่ แปด สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองห่างจากอนุสาวรีย์นะคะประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตรก็ถือว่าไม่ไกลมากนะคะขับรถมาชั่วโมงกว่าๆก็มาถึงหน้าแปลงเลยนะคะที่ดินตอนนี้เจ้าของนั้นให้ผ่อนได้นานนะคะวางเงินดาววันนี้นะคะ หนึ่งแสน บาทพร้อมเข้าทำประโยชน์ได้ทันทีเลยนะคะโดยเจ้าของบอกว่าผ่อนแบบสบายๆนะคะเดือนละ แปดพัน บาทขั้นต่ำฟรีดอกเบี้ยนาน ยี่สิบสี่ งวดเลยนะคะหรือว่า สอง ปีนะคะหลังจากครบสัญญาแล้วเราค่อยไปโอนกันชำระส่วนยอดที่เหลือใครพร้อมรีบๆมาจับมาจองนะที่ดินแปลงนี้นะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะห่างจากวัดสบกเขียวเพียงแค่ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรเองนะคะ ห่างจากวัดหนองเสือนะคะประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรใกล้เคียงตรงนี้นะคะมีทั้งตลาดมีทั้งซุปเปอร์มาร์เก็ต ซี เจ นะคะมีทั้งอบตตลาดนี่มีหลายตลาดเลยแล้วก็เข้าออกได้หลายเส้นทางเลยเอาอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวพาไปชมดีกว่าก่อนที่มันจะมืดกว่านี้นะคะใกล้แหล่งน้ำด้วยเห็นไหมบรรยากาศดีๆนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าตามมาค่ะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะจริงๆแล้วนะคะแอบเสียดายตรงนี้วิวเขาเริ่มจะแบบว่ามีหมอกลงแล้วนะช่วงนี้หน้าหนาวแล้วนะคะนี่คือเทือกเขาใหญ่นะคะอ่างเก็บน้ำหรือว่าเขื่อนขุนด่านก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะนี่คือแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้ๆนะคะระหว่างทางเราขับรถเข้าออกได้หลายเส้นทางเราจะเข้าออกจากทางนี้ก็ได้เราจะเข้าออกมาจากทางนี้ก็ได้นะคะสังเกตตรงนี้จะมีเพื่อนบ้านนะคะอาศัยอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยเห็นไหมตอนนี้นะคะเริ่มจะมืดมองไม่เห็นแล้วนะคะเริ่มจะมืดคือว่าแสงกำลังตกพอดีเลยนะคะนี่เห็นไหม อ่าที่ดินของเราเข้าทางนี้ค่ะทุกคน นี่เลย ถนนตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะคะทุกคนกว้างแปดเมตรนะคะเข้าออกได้แบบสบายๆเลยมีบ่อน้ำอยู่ฝั่งตรงข้ามหรือว่าหน้าแปลงของเราที่ดินของเราจะอยู่ฝั่งนี้นะคะพื้นที่บริเวณตรงนี้นะคะถือว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะปลูกอะไรก็งามๆนะคะแล้วก็มีเพื่อนบ้านล้อมรอบไปหมดเลยสิ่งสำคัญทั้งหมดคือว่าสำคัญตรงที่ว่าดาวหนึ่งแสนบาทผ่อนนานนะคะตั้งสองปีนะคะราคาตรงนี้นะคะตารางวาและเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองเหมายกแปลง หกแสนสามหมื่น บาทไปเดี๋ยวจะพาไปชมหน้าแปลงกันดีกว่าไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้วนะคะเดินหม้อแปลงไว้ให้แล้วไปชมกันค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอมายืนอยู่ด้านหน้าของที่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อจะพาชมนะคะนี่ นี่คือไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้วนะคะซึ่งเป็นไฟฟ้าชั่วคราวนะทุกคนแต่ก็ใช้ประโยชน์ได้เลยนะเราเดินไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะคะที่ดินเนื้อที่นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบหกตารางวาอยู่ตรงนี้ถมเสร็จแล้วไม่มีบ่อน้ำนะคะหน้ากว้างติดถนนประมาณสิบเจ็ดเมตรค่ะทุกคนส่วนความลึกเนี่ยลึกประมาณนะคะสี่สิบเอ็ดเมตรรวมแล้วจะได้เนื้อที่นะคะ นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตารางวา ราคานะคะ ตอนนี้เจ้าของนะคะ ขายถูกมากๆ แล้วก็ให้ผ่อนได้ด้วยนะคะ ซึ่งผ่อนสบายๆเลยขั้นต่ำเดือนละ แปดพัน บาท วางเงินดาววันนี้ หนึ่งแสน บาท พร้อมเข้ามาทำประโยชน์ได้เลย หน้าหนาวแล้วนะคะ ทุกคนหาที่พักพิง หาที่พักตากอากาศสักแปลงหนึ่งนะคะ ซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เหมายกแปลงตรงนี้ในราคาเพียงแค่หกแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้เนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตารางวา ราคาเฉลี่ยแล้วก็เป็นตารางวาละ ห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนสบายๆเลยฟรีดอกเบี้ย ให้ผ่อนได้นานสูงสุดนะคะ ยี่สิบสี่ งวดหรือว่า สอง ปีนั่นเองนะคะ ยอดคงเหลือก็ปิดงวดสุดท้าย ที่ดินถมแล้วเสมอกับถนนนะคะ เสาเขตหลักเขตชัดเจนมากๆ สิ่งสำคัญคือแปลงนี้เป็นแปลงที่สวยมากๆเลยนะ วันนี้แอบเสียดายนิดหนึ่งนะคะ อาจจะมองเห็นวิวเขาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนื่องจากว่านะคะ อ่า เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วหมอกลงเนาะนี่ ที่นี่เราจะได้วิวแบบว่าครบรสเลยนะคะ วิวภูเขา วิวทุ่งนานะคะ อยู่ด้านหลังแปลง ตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวไปพอดีเลย วิวเขาชัดๆ ถ้าทุกคนมายืนอยู่ตรงนี้จะหลงไหลกับที่ดินแปลงนี้มากๆเลย ใครที่จะเข้ามาดูนะคะ ตามพิกัดที่เราวางไว้ให้จุดสังเกตคือเราจะมีต้นสะเดาอยู่หนึ่งต้นนะคะ ตรงนี้ อ่า ทุกคนเข้ามาดูได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเพื่อนบ้านที่เราเข้าออกได้หลายเส้นทาง ตอนนี้คือเป็นบรรยากาศ อ่า ยามเย็นนะคะ ซึ่งก็จะประมาณหกโมงกว่า เราก็จะได้อารมณ์แบบประมาณนี้ค่ะ อบอุ่นนะคะ เริ่มจะหนาวแล้ว ด้านหน้าของเราคือจะมีน้ำนะคะ นี่อยู่เดินเข้ามาเมื่อสักครู่นะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมคะ อ่า ตอนนี้โอลี่พาชมในเรื่องของพื้นที่ภายในพื้นดินที่ดินเนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ตารางวา ให้ทุกคนเห็นสภาพบรรยากาศรอบๆก่อน เดี๋ยวจะพาไปชมถนนด้านหน้าที่กว้างถึง แปด เมตรนะคะ นี่เลยค่ะ มีเพื่อนบ้านข้างเคียงตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้มาสร้างอะไรนะคะ ใครที่ซื้อตอนนี้ไม่ผิดหวังนะ ผ่อนได้ฟรีดอกเบี้ย อุ๊ย หายากมากๆทุกคนนะคะ อันนี้ถือว่าเจ้าของนั้นน่ารักมากๆเลย และที่สำคัญคือราคาตารางวาละตก ห้าพัน บาท ถือว่าไม่แพงนะ ไม่แพงเลย เพราะว่าที่ดินถมแล้วนะคะ เสมอกับถนน เราไม่ต้อง อ่า มาถมอะไรอีกแล้วนะคะ นี่คือบ่อน้ำค่ะ โอพาชมที่ดินจบแล้วนะทุกคน โอให้ชมบ่อน้ำก่อน บ่อน้ำตรงนี้ไม่ใช่ของเราของเพื่อนบ้านที่ขุดไว้ใหญ่ ซึ่งมันจะเป็น อ่า ตามหลักนะคะ ของฮวงจุ้ยเลย หน้าน้ำหลังเขาเนี่ย น้ำแบบบ่อใหญ่ๆเลย แต่เป็นน้ำของเขาไม่ใช่ของเรานะคะ ซึ่งเป็นบ่อใหญ่ที่อยู่หน้าแปลงของเรานี่ ที่ดินของเราอยู่นี่ ไฟฟ้าอยู่นี่ แล้วก็หลังเขาคือวิวเขาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลย ส่วนถนนตรงนี้กว้างมากทุกคน อย่าว่ารถกระบะจะเข้านะ สิบล้อก็ได้ เทรลเลอร์ก็ได้ รถ พ่วงได้หมดเลยนะทุกคนนี่ เห็นไหม ตรงนี้เข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ขอย้ำนะคะที่ดินของเราเหลือเพียงแปลงเดียวนะ ผ่อนได้นานสูงสุด สอง ปีนะคะ หรือว่า ยี่สิบสี่ งวด ผ่อนขั้นต่ำเดือนละ แปดพัน บาทนะคะ ดาววันนี้ หนึ่งแสน บาท พร้อมเข้าทำประโยชน์ได้เลย ที่ดินตรงนี้สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางนะ ไม่ว่าเราจะมาจากทางนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ใกล้ตลาดเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะ ทุกคน ใกล้วัดใกล้โรงเรียนใกล้อบตใกล้สถานีอนามัย คือใกล้ทุกใกล้อะเอาเป็นว่าตรงนี้เป็นชุมชนใหญ่เลย นี่คือถนนสาธารณะกว้างถึง แปด เมตรเห็นไหมคะ ที่นี่ตำบลศรีนาวานะคะอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ทุกคนจะได้ที่ดินวิวสวยๆแบบนี้นะคะ ผ่อนสบายๆสนใจรีบๆเข้ามาจับมาจองมาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม อ่า การพาชมกันน่าจะประมาณนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย โดยเรื่องของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ